ผัดเผ็ดกบผมมือนี้ มาดูสูตรผัดเผ็ดฝีมือน้าเพิ่มครับ
ผัดเผ็ดขี้กระค่าครับ
คนบางคนบอกกินหนังครับกลัวหนัง แต่บอกเลยนะครับตรงที่แสบมันหนังมันนี่แหละครับ เอามือเดียว ทอดกบกันเลยครับ เตรียม ใบมะกรูดกับโหระพาครับตอนนี้ Luk Esan ซอยยิกๆสูตรน้าเพิ่ม หอมมาก
เอาเล็บไปด้วยหน่อยนึง
โอ้โห สุดยอดเลยครับผม
อย่าไปตกใจครับอย่าไปตกใจ
เราได้เห็นยังสีโดนนะครับไฟลุกสิต้องเนี่ยต้องเพิ่มต้องแบบนี้
อย่าไปตกใจครับ
<laughs> แต่มันจะไหม้หน้านะครับผม
กวน ขนหน้าไปในตัวครับ
โอ้โห ผักไหมไฟแรงสาใจตรงแบบนี้นะครับผม มีน้ำมันออกไฟยังลุกติดกระทะอยู่เลยครับผม นะครับ น้ำมันลงไป พริกแกงไหนครับนี่
พริกแกง ปัตตานีครับ
ปัตตานี
ปัตตานียัน กาฬสินธุ์ยัน อยุธยา
ตอนใหญ่ๆเลยครับผมพูน
กาฬสินธุ์ยันอยุธยา
กระเทียมนิดหน่อย หอมมากเลยครับผมพริกแกง ผัดกับน้ำมันหอมเลย อากาศอาจจะมืดนิดนึงครับวันนี้ฝนตกเพิ่งหยุด ตกแต่ตอนไหนนะเพิ่มฝน
ตกตั้งแต่8 โมง
8 โมง ซุป นะครับติดน้ำปลาลงไปแล้ว ต้องบึง มุมกว้างๆครับผมเห็นลีลาเพิ่มด้วย
เด็ดทุกลาย
เสร็จทุกลาย
ลีลาเด็ดเสร็จทุกลาย
แล้วพริกหยวก
เพื่อความสวยงามนะครับ
ครับแล้วก็พริกฟ้าแดง
เพื่อความสวยงาม
ครับ เดี๋ยวน้ำตาลชูรสมาครับตอนนี้ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด นี่ ลีลาเด็ด เราพาหอม เล็กไฟแล้วก็ น้ำซุปใส่นี่ ดีครับผม โซดกันเลย หอมมาก ผัดเผ็ดกบ สูตรน้าเพิ่ม บรรยากาศแดดเพิ่งออกนะครับนี่ ตกจนน้ำแบบ ชุ่มชื่นได้แล้วครับผมห้ามดอกม่วง เสร็จเรียบร้อย เสิร์ฟมาร้อนๆเลยครับผม ยังไปราดซอสพริกครับผม ชิมก่อนเลย ผัดเผ็ดกบ เน้นๆครับผมตัวเดียวด้วยครับนี่ กบตัวใหญ่มากเลย รสชาติก็พริกแกงแบบหอมๆที่นี่ แต่กบเผาไปมันก็ยังกระดูกยาก เบิ่งหนังมั้งครับ เดี๋ยวยังเดี๋ยวอาหารปลาอาหารนู่นสิจะมีกระดูกครับผม หนังมันแซ่บมาก แซ่บมากครับผมเมนูนี้ ที่สำคัญต้องมี พริกแกง ลูก มันเกี่ยวแตก เจาะไข่แดงดู ครับ ไข่ดาว ราดพริกน้ำปลา สุดยอดเลย ครับมาครับผม กินแบบสะใจเลยครับคนนี้ ว่าจำเป็นต้องใส่พวกกระชายพริกไทยอ่อนเลยจัดจาน ครับไม่ติดจูบอะ สีมันๆอย่างเดียวครับนี่เนื้อ การเพิ่มประเทศก็ที่ออกมันๆ ใบมะกรูดโหระพา เอากันสุดๆ เอาดูออกเลยครับผม เดี๋ยวแขวแตก ดุเยอะ มันหอมแบบสุดยอดเลย น่าจะเป็นเพราะกบมันครับผมไขมันเยอะ อร่อยมาก รสชาตินี่พอดีแล้ว เติมพริกน้ำปลาเลย ถ้าเราเอาแต่เนื้อมันได้คือกินแบบสะใจสุดยอดเลย แซ่บมาก กบมัน ร้อนในออกมาแล้วครับเผ็ดนี่ ร้อนจากข้างในครับผม มันไม่ดุ แต่อากาศหนาวๆฝนตก เหงื่อนี่เต็มเลย ตอนนี้พริกแกง ถ้าเป็นเศษดุก กินยากครับผม แซ่บมากรสชาติเพิ่มไม่ต้องห่วงเลย สุดยอด โดนจัง จากคำในดูคำนั้น กบแม่ไข่ครับรุ่นนี้กบมัน ไปครับดูทุกคำ แซ่บมากเลยครับ ใครมายืดเส้นยืดสายแถวนี้ พูดฝนตกน้ำจื้นบ้านหมดเลย ไปไล่หาฟุตบอลบอก บอลเตียวอยู่ไหนเว้ย บอลเตียวอยู่ไหน ค่อยเล่นกันตอนแรงนะ ค่อยเล่นกันตอนแรงๆนะ มันคันที่ไหนตรงนี้กันบอก โอ้ย คันตรงนั้นกันบอกดูหน้าตอนคันฟินๆที่โอ้ยไอ้ม่อนเข้ามาไหมล่ะ